ภาระให้ประชาชนลงประชามติ ในสิ่งที่อย่าบอกว่าประชาชนจะเข้าใจไหมครับผมยังไม่แน่ใจว่าคนที่คิดให้ถามตัวเองเข้าใจหรือยัง และเราจะปล่อยให้การเมืองที่ฉุดรั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง จากการทุจริตคอร์รัปชันเดินต่อไปไม่ได้ครับ ถ้าประชาธิปไตยไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเลือกตั้งที่สุจริตเที่ยงธรรม แต่เป็นการประมูลซื้อเสียงซื้อสส และคอร์รัปชัน กัดเซาะไปทุกองค์กรเป็นต้นทุนมหาศาลไม่เพียงแต่ในแง่ตัวเงิน แต่ความไว้วางใจซึ่งกันและกันของคนในสังคม ที่จะถูกทำลายและนำมาสู่กฎระเบียบกติกาที่ซับซ้อนยุ่งยากเพื่อพยายามแก้ไขสิ่งนี้แต่กลายเป็นเปิดช่องให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในช่องทางใหม่ไม่จบไม่สิ้น เราไม่ควรเอานโยบายการต่างประเทศมาเสี่ยง ผลักภาระให้ประชาชนลงประชามติ